กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภสุขคนครับ ครับ ผมกับหัวก็มาจากแม่กลองครับไปเที่ยวมา ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บ้านแหลมครับ หัวก็ลงรถจากสถานีรถไฟบ้านแหลมครับ ตอนนี้ผมก็กำลังสิไป นั่งเรือข้ามฟากครับ จากท่าฉลอมไปมหาชัยเนาะมาเบิ่งวิธีการนั่งเรือข้ามฟาก ท่าฉลอมมหาชัยนำกันครับ ขอบคุณครับ ครับสำหรับค่าเรือข้ามฟากราคาสามบาทครับพี่น้อง โอ้แถวนี้ผมบ่ทันแล้วครับ เขาเจ้ากลับไปแล้ว คือถ่าแถวไม่ละครับ สำหรับเรือข้ามฟากนะครับเขาก็สามารถเอารถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานลงเรือความไปได้ครับ ค่าบริการก็สามบาทครับ เอาความล้วมไปกับคนเลยครับ หมองนี่ก็เป็น หม่องเรือเนาะครับเพิ่นจอดไว้ ฝั่งทางพูนก็จะเป็นฝั่งมหาชัยครับ ก็อยู่บ่ไกลกันหลายครับแค่ข้ามแม่น้ำท่าจีนนี่ไป อ่าโอเคครับพี่น้องตอนนี้เรือข้ามฟากก็ได้ทำการเข้าเทียบที่ท่าฉลอมแล้วครับ ปัจจุบันนี้ คนก็สิลงมาเนาะ เพิ่นก็สิขับมอไซค์จากเรือขึ้นมาพี่ฝั่งนี้ก็สิลงไปครับ อ่าคนลงมาเบิดแล้วปัจจุบันนี้เขาก็ไปตัวครับพี่น้อง ไปพร้อมเพิ่นนี่ละ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่ทั้งเรือเป็นที่เรียบร้อยครับหาเวลาออกครับผม ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศแม่น้ำท่าจีนยามมื้อแลงครับก็จะมีทั้งเรือหาปลาแล้วก็เรือโดยสารข้ามฟากเนาะ ได้เวลาเรือออกเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง นั่งเรือแป๊บเดียวครับบ่โดน ประมาณสามนาทีได้ครับพี่น้อง พูดบรรยากาศทั้งพุ่นดีขนาดครับเป็นเรือตกปลาเนาะครับ ที่อยู่ไกลถึงท่าฉลอมเนาะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เขาก็ฮอดฝั่งมหาชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเขาเจ้าก็ขับมอไซค์ลงไปครับ คนกัดทยอยลง ส่วนฝั่งนั้นก็สิขึ้นข้ามไปท่าฉลอมครับ เออมาทางผีดีกว่าเดี๋ยวเราสิตำดัก โอเคครับพี่น้องนี่ก็เป็นทั้งเบิดทั้งม้วนของการนั่งเรือข้ามฟากนะครับ จากท่าฉลอมไป มหาชัยครับ หรือสิเป็นจากฝั่งมหาชัยไปท่าฉลอมก็ได้ครับกาลักษณะเดียวกันครับข้ามแม่น้ำท่าจีนข้ามไปที่นี่ผมมาหอดฝั่ง มหาชัยเป็นที่เรียบร้อย จุดหมายต่อไปของผมกะ คือสิไปเที่ยวไปย่างเล่น ตลาดมหาชัยครับ หรือคันผู้ใดมาหอดนี้แล้ว อยากสิเข้ากรุงเทพก็สามารถไปต่อรถไฟอยู่ สถานีรถไฟมหาชัยได้ครับ ปลายทางก็ไปลงวงเวียนใหญ่เนาะ อ่ะสำหรับที่นี่ก็คือสมีสิมีสมีเนาะครับพี่น้อง หวังว่าสิมีประโยชน์บ่มาบ่หน่อยก็หลายเนาะ สวัสดีครับ